เอาไปมายับไป
เออเสียนี่ ไม่อยากจะ
ตื่นมาก็
อยากได้ของเขา
โมงหนึ่งครับ
ไม่ต้อง
บรรยากาศมีหมอกนิดนึง
โอ้โห เดือดมาก แม่จะไปตั้งหม้อต้ม เอาเนี้ยไปใส่
เจอแสบแล้วแสบตื่นแล้ว อ๋อ แสบตื่นแล้วเฮ้ย
เออน้ำ
อุ้ยแลบลิ้นใส่กล้อง
มึนเด้อเนาะ มึนเด้อ พูด
เอาของกันเลย นี่มันอะไร แม่เจอพาแม่ในตะกร้าน่ะบ่
ตื่นแล้ว แสบตื่นแล้วเฮ้ยอ๋อ เออ มันได้เจอกลางนางเลยนี่ เอ้าเอ้า
ยันมากัน
ยันเราไปคุณเนี่ยบน
ไอ้บงกันนะบงกันนะบางคนหัวฟูกันนะ ฮะ เจ้าหัวฟูเหรอวะ
โดนตัวแมวแล้ว
เอ้าเอ้าเอ้า
พี่ว่าพี่ลูก
เฮ้ย
มาเอายางมา มันเป็นยันทั้งหลังไป เนี่ยหน่อยเขาใส่ปากเนี่ยแดบดินแกะแดดมันสม
อาหารเลียน้อย เมนูเช้านี้ครับ นึ่งปลา กระทิงหรือว่าปลาลา กับปลาเสียมปลานางปลานัง นะครับน้ำหมักทิ้งไว้ได้เมื่อคืน หมักใส่ยังได้ไหม ข้าวเหนียว ครับข้าวเหนียวแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงชูรส แล้วก็มานึ่งเตาถ่านอย่างนี้ครับ แล้วก็ชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปครับ บรรยากาศหนาวๆอีกแล้วครับ ข้างกองไฟ แล้วก็ใส่ผักที่ชอบลงไปครับ อันที่ใส่ผักเขือครับ ผักกาดขาวครับ
มันจะปรุงจังแบบใส่หมดโอเค
โอเคปรุงเสร็จโอเค ดูเมนูผมครับวันนี้จะทำให้แม่กินครับ มันมีผักที่เป็นอย่างนี้ครับ ก็คัดเอาแต่ พวกที่มันแข็งๆครับ แล้วก็มีปลาหมึกอีกแล้วครับเยอะแยะ เยอะแยะนะครับ ผมว่าจะทำอะไรดีแล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้มาอีกแล้วครับ2 ถุง แต่จะเปลี่ยนเมนูครับวันนี้จะลองทำผัดกะเพรา แล้วก็ใส่ผัก พวกนี้ครับเสียดายแล้วมันจะเน่าครับ ครับกะเพราปลาหมึกนี่แหละครับใส่กับแหนมหมู ครับ อันนี้ยอดดอกแคครับ ดอกแคแล้วก็ยอดมันครับ ยอดดอกแคนะครับ แล้วก็มีผักตำลึงครับ ริมรั้วแล้วก็ผักก้านตรงครับ เก็บมาใหม่ๆครับ อันนี้ใส่ลงไปที่นึ่งปลาครับ ชอบผักอะไรก็เทลงไปเลยครับ โปะหน้าเลย ปิดฝาครับ